มื่อสุงมค่ะพี่น้องออปัญหอาอะไรเขาขบมาตัวเข่าวคือด,ดันข่าวนอกเมืงองพื่อออนตันหนึ่งค่ะเมื่อว่าวันที่18พฤศจิกายนปี2013ไวท์เฮาส์อันนั้นก็ห้องการลงเมืองอเมริกันออกมาปืนเผาสร้างรังสับเลียงว่าเตะส่งเงินเตะส่งลักลักกองกลางจ่อยเทียมกัมเทียมมองไต้หวันเที่ยงกัมหนึ่งเป็นเงินอเมริกันอันนั้นก็เงินดอลลาร์ 3ปัก45ล้านดอลลาร์ป้อมาเรียกเป็นเงินไทย12,000ล้านบาทไทยกําเดียวปีนอกทั้งหลายอันนี้ก็มีข่าวออกมาเทียงกําหนึ่งยอกตั้งอเมริกันลาดว่าอันเฮาคาเลยจอยเทียมปันแฮงส่งกว่าทีเมืองยูเครนนั่นก็ติเลยว่าเป็นเงินกวหนหลงดังนําดังหลายลายจอยขันขัน,ขนไพไพ กเมืองหนังเฮ้าส่งบรรยูเคนกุยกาอเมริกันเฮ็ดสร้างห้างป้องค่าเจเสส่งเงินส่งกองลังนานกันคืนจันจะ่ได้ปันไตวันก็เฮาเปยนปืนการเลี้ยวกันดั้งอันส่งบรรยูเคนข่าวออกมาจึงนั้นเอาไว้พอข้ามาด้วยอเมริกันรัดเย่าเฮ็ดเฮ็ดเย้าหลัดไวเฮาส์อันไทยองว่าทำเนียบขาวห้องการลงเมื่ออเมริกันออกมาปืนเผามือว่าใน ลองเสือลองมั่นใจเจได้ก็ติเลยว่าอยู่ภายไทยวันเขาอันติไลหับหลักหนักกว้งกลางมากมือจินยามอันคือจัน่นดารเกียดขีให้กังพี่ขินลงเมืองขี่ทางอเมริกันเฮาลาดว่าปอถึงมาปี2เฮงปลาย27มึงขี่เพียนดินใหญ่เตเอาเฮียงซึกสิได้เข้าย่ําไต้หวันดาเดซิเมา กุญอันไหนสิได้เขาตกป่าอยู่แต่น้ามึงขี่ดุ่มๆนั่นเลือกๆแล้วหลับตั้งการมึงขี่เขามีเพียนการอันไหนเอาไว้กอบนหนและอเมริกันเขาฮู้คือดันเงาลายหลวงอันมึงขี่ดดเค็ดดีมึงไต้หวันจี้นไหนจังไรเอาเงินหลงตั้งนำตั้งหลายตา เป็นเฮียงกองเฮียงกังบักมือจินยามสิแลจ้อยเถียมให้เมืองไทวันบ่ได้เกียดขี้เฮกังตูเจ้าเก่าอยู่ไล่อยู่รมรกันลาว่าปิมาไวันเปอยู่ในกุนําเากวยเตคาใจเฮ็ดสร้างห้ีย ย่อนว่าไทวันและอเมริกันมีลองจําใจกันจ่อยเทียมกันว่าได้เป็นตั้งปลายมังมีหาการเงินการซึกเจอในดับซึกอเมริกันเตเข้าใจเฮ็ดเหมือนนังว่าเมืองไทวันนด้เป็นเมนเมนอันว่าในปีดาวเฮาดีูว่าซื้อก็มกินมันไหลปลาก็มกินมันไย้อนางลานี่ ย้อนว่าเมียนนี่มันมีกล้องมีเขียนไว้กอบไหนมันตัวเลขกรอบเบีนสังมันก็เลขก็ว่าแทงกันหนึ่งเลยพอมาแตกหนึ่งก็นั่งมึงขี่เมืองังกุนไทยวันอเมริกันที่กัมเทียมปันกล้องงาเขียนให้มันเกิดขี้ให้กังตัวเจ้าเก่าตีในไรเออร์พอเข้ามาตัวยามเหลวได้พอข้าข่าเป็นไต้หวันก็เลย ก็มีดังเสือใจมีดังอุ่นใจเมื่อพี่ไอ้หลงอเมริกันยินมือหลัดมาหลาดาัดว่าเฮาหาดีใจเถมกำเทียมหลกักๆกองกลางอันคือจันตาเกียตขีดให้กังมึงไต้หวันให้ลดเพลยลดป่วนกว่าใน,นตีเนมือของมึงขี่เพียนยียอะในปีสองหิงไปซาวเจ็ดปีดา้ร่างห,หลายวนด้วย เมื่อเลียวในปี20เฮงปลาย23ปองว่าเที่ยง4ปีทั้งหน้าได้เขมี่เพียนการลงุงก็ได้เอาเฮียงซึกสิได้เข้าทิ้งเมืองไทวันยามเลียวลึกๆแล,ลบๆเขมี่เพียนการว่าตีเจ้าหมักปืนกัง้งสั่งขึ้นมาให้ปืนตับซิกตายยื้อตะตึกเพราะว่าถึงคิงคาขาคราวยามนั้นยาวเนี่ยหมักหนูภัยหมักปืนกัง้งอันยื้อ,อไหลไกลซะนั้น อันขอดพอดมาเป็นตับตึกตับยืนกำสื่อติลึงสเสมึงไต้หวันอย่าให้ไต้หวันนั่นดานไล่ต้องหนึง่งตอบโต้ตอบเตียนเนือกาเฮาก็ให้เป็นหื้อหมินของเมืองขีอุบป,ปึ่งพองงำต่างเสียงตั้งหลายเอาไว้เนือนานนำเจ้าในให้เป็นหื้อขีให้เป็นล่างหนากองกลางขีให้เป็นซึกขีป้อหอบกุนไต้หวันเอาไว้กับไหนแลในข้าดังสี่ปีตั้งหนามนั้นก็ปีสองหิงไปชาเจ็ดหน ข่าวออกมาไว้ว่าเขีเพียงนีอ้อย่อมีเพียงกังหงหนห่างเหยนในซิมไตวันเทามันไหลวันดังน,นั้นเขียแค่หันยว,ยว่าไตวันในปีกว่าจึ่งห,หนึ่งปล่อยไว้เฮอามันอยู่ถึงข้าวยาววันดังนั้นนี่มันเตะเอาหยับเตะทิ้งหยับแปล่แต่ได้หุบซิมเทามากเป็นของขี่ขึ้น เจนีนมันดีอย่าไว้เออกับในเลื่อ CIA ห้าไ่เอาข่าวจบข่าวผูกกัดเคียนอันหวนลอกลายขี่เพียนกันไปอยู่ย่มเดียวห้าเจนี่น้นองทั้งหลายเขาลาดว่าเคมีเพียนกันเอาไว้อาว่าขี่ได้ยืแล้าตู้เราป้อมเสด้ขึ้นกว่าคอยไว้ในกางหาเจนี่ ก็เสียงก็ไปลองการซึกการตึกการพึกเยีาวก็ต่ดีหางเฮียนเพียนการวันดังนา้นหหุบทิ้งเหนือนก็บซิมกุไทยวันนั้นเมืองเขียค่าติในใจเฮียงซึกเทคโนโลยีเฮอหมินเฮอหลำแหลอันคึดจนกูจีกรลองสิเลดฮัมเออร์เมื่อเป็นหูจรงนะในเป็นก็หางเฮียนสิเลจอยเทียม thái văn vay nặng hứa đi khất đất lãi, ukraine, lãi là, quỹ cả bảo không mua trói nào mày cần trói ukraine nó biến thành high stinger, stinger, giờ lại miao, long, anh yêu mèn cái gì này vay, cả ปอขามาด้วยนานําตีอยู่ด้านเศร้าอันปักเฮาขา่าตีเลยหันว่ากุนไตวันีินั่นอยู่กลางน้ำสารจะว่าขี่อาเฮียงซึกมาหูล้านห้าหูเสียนห้าลายหมื่นห้าเข้ามายุมยามาขี่นั่นดื้นเดียวจมน้ำสิได้ดังนำ้ำได้ดังหลายย้อนว่าตีอ่าไรมาตั้งดินย้อนเปือว่าตีเลยขี่หือมาย้อนปือว่าตีาาไลตึกกันเหนือนาน้ำ ปีดอทังหลายตีในๆเคเพนนีอ้อยาดียอมลูยอมตายยอมซุ่มต่างาเลยทั้งหลายสิเฮ็ดหิ้ก็เลยรู้เหรมันทิ้งกุนไทยวันการงานกุยเนี่ขยขีได้เลยมีแผนการจึงนันเอาไว้เออบอคามาด้วยวันเมืม่อไดเฮ็ดสังเล่พายห้องการลงอเมริกันเขาออกมาปืนเผาว,ว่าเข้าค่าจ่ยยถียมเลยกัเถียม ไต้หวันปลอกกำไรหนังหือดมีกองมีเหียนหนังหือด,กอเ,นนอดเกียร์ีให้กังตูเจ้าเก่าไรลเมื่อวาวันที่เช้าเปลี่ยนหน่อยพี่้งหลายเข้ามาปืนเผาเป็นด้านการข่าวน้องมึงก็ลงไว้สามบาทสี่สิบห้าล้านดอลลาร์อเมริกันนับเป็นเงินไทยติดวลาหนึ่งหมื่นสองพันล้านบาทกําเียวหือดีง่ายอ่านใจว่าจ่อยเล่กัมเถียมปลอกก้อนด่างสุดกุ้วยในพี่น้องขันตัวเข่าหวันการมึงอันตัวข่าวน้องมึงจะได้ก็ดีผู้หลีเอาไว้ หลายปลอกหลายกรมำลองในอันอนเมริกันเขาจ่อยเทียมไทยวันเออลองในก็มาต่ตแต่ขณนี้กันข่าวคิดดันเลื่อนสุดข่าวลบหลังลัดว่าเมืองขีดีใจก,ก็หลเผลาเสด็ออกมาตอบตู้ตอบเตียนตึกเหนือสายลมต่ออเมริกรันขิงได้จริงหรือเปล่าด้วยย้อนว่าค้องการลงอเมริกันปืนผผามือว่ามือในอยู่ดีไรกันหยิ่อย่ามาขี่ดีออกมามั้งะ ตีเปลี่ยนวังอีห้ห้าคำนั้นก็ตะเปี้ยเกียววังอีหือ้อผายห้องการลงมึงขี่ก็หลายตีิออกมาขิงต้าอำเภฮันหลีสานคาดอเมริกันพี่น้องเข้าไปด้วยละ่ะอเมริกันเด,ด,าานะดกเขา,าล้านเราะนาดเียกเลี้ยงเอาฮะลูกใจก็จอยปันก็ปันลาตีเฮ็ดตีป้ออเมริกันกลัวอเมริกันก็กนกดิ้มเฮ็ดเฮ้าหยุ่มจิเหริน กลุ่การเข้าขาหันในอเมริกันโกูเคว่าเอเนี่ยห้อมยามหูอับยาม,มีมยามหันกับนั้นเนองเพรอเมริกันกูขียนในบันเดย,ย์จอยไท้วันให้อยู่หลอดอยู่ไรถึงมาวันเมือเอ่อไรห้เอเนี่เยลองที่จุดในกัว้วเอาปีน้องหูปัญญาดังหลยอันไในมาสร้าง,างแรงสะเลี่ยนตัวได้แค่นี้ปีน้องเขาขา,าขาเอาไวา้ว่าอเมริกัน จอยเทียมตั้งนำเรตั้งหลายเข้าคาเปดด้วยว่าเมื่อใดหามือผูกขี่ออกมาตอบโต้ตอบเตียนหรือลองอเมริกันจ่อยไทวันด่านแล้วจึงหือพิดคาค่าจ่อยเชฟฝากปุ่นเพลรายการเมืองค่ะ